สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Simply Bullish นะครับ ช่องที่จะพาคุณเทรดไปด้วยกันอย่างยั่งยืนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคมเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ให้ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนใน Time Frame เอช โฟร์ นะครับ เราจะดูกันแบบกระชับนะครับ Time Frame เอช โฟร์ แท่งแรกที่เปิดแท่งมานะครับ ตอนตีห้าได้มีการเปิดเป็น gap กดตัวลงไปเปิดที่ สี่ศูนย์ศูนย์สองจุดหกหก ก่อนที่จะยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเบรกนะครับ เบรกไปทำ all time high ไปด้วยเนาะ ด้วยการที่มีการเบรกขึ้นมาล่อ sell ชนต้าน ชนต้านตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ยกตัวขึ้นไปทำ all time high ที่ สี่ศูนย์ห้าเก้าจุดแปดเก้า ก่อนที่จะดึงไส้กลับเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วก็จากนั้นเปิดแท่งใหม่มามีการกดตัวลงทำไส้เคลียร์ volume ฝั่ง buy อีก เห็นไหมครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเห็นแล้วนะครับว่า time frame เอช โฟร์ ได้มีการทำลายแนวต้านนี้ในที่สุด ถูกไหมครับ เพราะอย่างที่ผมได้บอกว่าตั้งแต่แรกว่าตรงเนี้ยมันพยายามที่ไปทำแนวต้านมากเลยถูกไหมครับ ชนต้านแล้วดึงไส้กลับเพราะมีคน follow buy ชนต้านแล้วดึงไส้กลับมีคน follow buy จากนั้นก็แท่งนี้ sideway ก่อนที่จะปิดเป็น doji แล้วบอกไว้แล้วว่ามันมีสิทธิ์ที่จะทำสองอย่างก็คือเปิดแท่งใหม่มา ถ้ามันยังมีคน follow buy อยู่กราฟก็ต้องทุบ แต่ถ้าหากว่ามันเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้ว แล้วไม่มีคน follow buy มามันก็จะบินได้ ทีนี้จากการบินมันก็จะเป็นการล่อ sell ไปแล้ว ถ้าไม่มีคน follow buy ถูกไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ คนเขาเห็นว่ากราฟที่ดึงไส้กลับเนี่ยจากการที่มันชน แล้วไม่ผ่านเนี่ยสามแท่งสี่แท่งเนี่ย คนจะเริ่มเชื่อในการที่จะ sell มากกว่าที่จะ buy พอคน sell แล้วยกกราฟก็จะยกตัวขึ้นได้เลยถูกไหมครับ เพราะสวนอะไรครับ สวนคน sell ถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วกราฟมันก็ยังวิ่งเป็นเทรนด์ของมันอยู่ แต่คน sell นั้น คิดเอาเองว่ากราฟจะต้องกดตัวลง เพราะว่ามันมีการดึงไส้กลับจากการชนแนวต้านตรงนี้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นกราฟเราก็เห็นเลยว่าพอกดตัวลงมาเปิดเป็น gap ก็คือการเคลียร์ volume ฝั่ง buy นั่นเองที่ข้างล่างตรงนี้ จากนั้นยกตัวขึ้นล่อ sell แล้วก็เบรกไปล่อ sell ที่แนวต้านตรงนี้ด้วย แล้วก็ได้มีการล่อ sell ที่แนวต้าน all time high แต่ประเด็นคือแต่นะครับ all time high นั้นมันจะเป็นแนวต้านถูกไหมครับ ซึ่งแนวต้าน all time high มันทำได้สองอย่าง คือการที่ยกตัวขึ้นไปมีคน sell ที่ all time high เพราะเป็นแนวต้านกับมีคนไป sell โดยการที่เป็นการเล่นทฤษฎี breakout ก็คือ follow buy หรือตั้ง buy stop นั่นเอง พอมันยกตัวขึ้นไปชน all time high แล้วมันดันดึงไส้กลับ แปลว่าเรารู้แล้วว่ากราฟมีคนตั้ง buy stop ถูกไหมครับ กราฟก็เลยดึงไส้กลับมาเคลียร์ เอส แอล หรือกิน เอส แอล ของคนที่ตั้ง buy stop ก่อน แล้วก็เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงมาเคลียร์ต่อ ถูกไหมครับ แล้วเคลียร์มาเนี่ยโดยรวมแล้วประมาณ สองพัน กว่าจุด ถูกไหมทำ low ไว้ที่ สี่ศูนย์สองสี่จุดห้าหก แปลว่าเคลียร์มาแล้ว สองพัน กว่าจุดก่อนที่จะดึงไส้กลับแล้วยกตัวขึ้นไปได้ แล้วที่มันพยายามยกตัวขึ้นไปได้ แปลว่า ตอนที่มีคน follow buy มันยกกดตัวลงมาเคลียร์เนี่ยจำนวนคนที่ buy อาจจะมีเท่าๆกับคนที่ sell แต่กราฟเลือกที่จะยกตัวขึ้น เพราะฉะนั้นถ้ามันเลือกที่จะยกตัวขึ้นแปลว่ามันต้องกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ออกก่อน แล้วจากนั้นค่อยยกตัวขึ้นไปชนต้านล่อ sell เพิ่มด้วย แล้วก็ไปล่อ sell ซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็เบรกไปในที่สุด แต่ตอนนี้ประเด็นคือยกตัวขึ้นไม่ไปชนต้าน all time high ใหม่ไปแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็ดึงไส้กลับก่อน แปลว่าตอนนี้ถ้ามันยกตัวขึ้นไม่ได้ มันพยายามยกตัวขึ้นแล้วยกตัวขึ้นไม่ได้ แปลว่าในตลาดนี้ณปัจจุบันนี้มีคน follow sell เอ๊ะ follow buy เยอะเกินไป แล้วเดี๋ยวกราฟจะต้องทุบ เพราะว่ากราฟที่พยายามยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ได้ จะต้องมีการทุบลงมาเคลียร์ก่อน แล้วในการเคลียร์แปลว่าถ้ามีการเคลียร์ลงมาขนาดนั้น มีสิทธิ์ที่จะวิ่งลงมาถึงไหนครับ ตรงกลางสามเหลี่ยมตรงนี้ที่ สามเก้าเก้าสอง แต่ถ้าหากว่ามันทุบเคลียร์ละเอียดก็แปลว่าต้องชนรับ day ที่ สามแปด สามเก้าแปดเก้า ถูกไหมครับ แล้วก็กดตัวลงมาต่อ แปลว่ามีสิทธิ์ที่จะทุบจากราคาปัจจุบัน กดตัวลงมาถึงจุดจุดนี้โดยคร่าวๆประมาณสัก หกเจ็ดพัน จุดนะครับ ระวังไว้เลยเนาะ ถ้ามันจะทุบเคลียร์แปลว่ามันทุบเคลียร์ได้ หกเจ็ดพัน จุด แต่ถ้ามันไม่ได้เคลียร์ละเอียดยิบก็อาจจะกดตัวลงมาราวๆ ห้าพัน กว่าจุด ซึ่งก็หนักเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ากราฟทำ all time high ไม่ได้พยายามอย่าไป follow buy พยายามย่อมาอย่าไป buy เพราะอะไรครับ ยกตัวขึ้นไม่ยอมทำลายต้าน เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงมา ถ้าคุณไปไล่ buy แปลว่าคุณทำให้ตัวเองอยู่ในจุดเสี่ยง แต่ถ้าหากว่ามันยกตัวขึ้นทำลายต้าน all time high ได้เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงไม่ถึงรับ เราก็จะ buy ถูกไหมครับ เพราะว่ามันทำลายเพราะมันต้องการที่จะยกแล้ว แต่ถ้าหากว่าอย่างเงี้ยรอให้มันทุบไปเลยดีกว่า ถ้ามันทุบลงมา ห้าพัน จุด แล้วคุณมา buy ที่ข้างล่างไปเลย พอกราฟมันสร้าง position การกลับตัวฝั่ง buy ปุ๊บยกตัวขึ้นไล่ชนต้าน ไม้คุณก็จะปลอดภัยแล้วสามารถที่จะถือ run trend ได้ ซึ่งไม้ที่จะถือ run trend ได้ต่อไปก็จะแปลว่า ไม้ที่คุณได้จากราคาไหนก็ช่างมีสิทธิ์ที่จะเอาไปชนได้เลยถึง สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ดูให้ดีก่อนที่จะเข้าออเดอร์ ถ้าสมมุติว่าเป็นพอร์ตเล็ก เอ็ม เอ็ม ให้ดี เลือกจุดเข้าออเดอร์ที่ดี รอให้มันมีการทุบลงมาก่อน ไม่ใช่แค่กดตัวลง sideway ลงมาหาแนวรับคุณก็ไล่ buy ถ้ามีการทุบลงมาชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ จังหวะนั้นอ่ะมันจะเป็นจุดที่ buy ที่ดี ซึ่งถ้าในกรณีที่คุณตามเงื่อนไขแล้ว แล้วคุณก็ยังแพ้ มันไม่ได้ผิดอะไรถูกไหมครับ เพราะว่าถ้ากราฟเลือกที่จะเคลียร์ละเอียด ห้า หก เจ็ดพัน จุด แล้วพอร์ตคุณมันพอร์ตเล็ก แล้วคุณแพ้ อันเนี้ยมันไม่ได้ผิด แต่ถ้าเกิดว่าคุณไล่ buy ตั้งแต่ข้างบนแล้วมันทุบลงมาแค่ สามพัน จุด แต่คุณแพ้ อันเนี้ยมันผิด ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเลือกจุด buy ในจุดที่ดี แต่สำหรับคนที่ เอ็ม เอ็ม ได้ เขาจะมีกระสุนเพื่อที่จะเล่นมาตรงนี้ด้วยหนึ่ง ตรงนี้สอง ตรงนี้สาม แล้วก็ตรงนี้สี่ แปลว่าต่อให้มันทุบแรงแค่ไหนก็ช่าง ถ้ามันทุบมา เจ็ดพัน จุด เราควรมีแค่สี่ไม้เป็นอย่างต่ำ ไอ้เป็นอย่างสุดด้วยซ้ำ เพราะว่าอะไรครับ คนจะถูกล่อ buy ที่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด เห็นไหม คือคนจะโดนล่อ buy มาแล้ว แปด ไม้ แต่ถ้าเราเป็นเราเราจะต้องได้แค่ สี่ ไม้ ซึ่งในกรณีที่คนที่โดน แปด ไม้โดนเคลียร์ไปหมดแล้ว กราฟก็จะกลับตัวขึ้นไปได้ ส่วนเราที่มีแค่ สี่ ไม้ก็จะแก้ไม้ที่เหลือได้ แล้วมีไม้หนึ่งมาถือกำไรได้เลยนะครับ เนาะสำหรับ เอช โฟร์ ก็ประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เล่นตามเกม เล่นตาม Price Action ถ้ามันยังไม่ได้มีการทำลายต้าน เราก็จะไม่เล่น ถูกไหมครับ เพราะว่าเงื่อนไขของผมก็คืออะไรครับ แท่งหนึ่งทำลายหนึ่งต้าน แปลว่าเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงเราจะ buy หนึ่งรอบ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนที่มันมีการแท่งเขียวเนี่ยที่ทำลายต้านนี้ไปแล้ว แล้วเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงมาเรา buy ตอนนี้ก็กำไรแล้วหนึ่งรอบถูกต้องไม่ผิด แปลว่าแท่งปัจจุบันนี้ต้องทำลายต้านนี้เป็นอย่างต่ำ ไม่ใช่ไม่ไม่จำเป็นต้องต้าน all time high นะ แต่อย่างน้อยสุดก็คือต้านนี้เป็นอย่างต่ำ ถูกไหมครับ แต่ถ้าทำลาย all time high ได้ก็ยิ่งดี เพราะว่าเปิดแท่งใหม่มาย่อลงมา เราก็จะ buy ถูกไหม แต่ถ้าหากว่ามันยังไม่ทำลายแล้วคุณไป follow buy ตอนนี้ แล้วกราฟมีการดึงไส้กลับหมดแท่งแล้วไม่ทำลายต้านด้วย แล้วกดตัวลงเป็นแท่งแรงไล่ชนรับ แปลว่าคุณ follow buy ในจุดที่แย่ที่สุดเลย ถึงจะไม่ใช่โดนโดนล่อ buy ที่ปลายไส้คุณก็ยังไป buy อยู่เหนือแนวต้าน ซึ่งเป็นแนวต้านที่ยังไม่ได้ถูกทำลายด้วยซ้ำแปลว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่ buy ที่ถ้าเกิดว่ากราฟทุบละเอียด แล้ว sideway ในกรอบในในแกวในในแกนกว้างๆ แปลว่าคุณจะกลับมาแก้ไม้ไม่ได้เลย จนกว่ามันจะเลือกที่จะกลับตัวมาอีกรอบแล้วยกตัวขึ้นมา ซึ่งถ้าคุณแก้ไม้ไม่ได้ที่จุดนี้ แปลว่าคุณก็มีสิทธิ์ที่จะไปโดนล่อ buy ไล่ลงมาเรื่อยๆ จนกว่า คุณจะ buy ไม่ได้แล้วคุณก็จะมา hedge sell ที่ข้างล่างตามเคยเนาะนี่คือจุดที่ไม่อยากให้เกิดนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ